เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรา ชิกกี้เอ็นเจ และนี่คือ 6 วิธีแกล้งเพื่อนใน Minecraft โดยเราจะใช้ 6 วิธีดังต่อไปนี้แกล้ง NJ กันนะครับวันนี้เจ๋งแจ๋ว
ฮะอะไรนะ
อ่ะสวัสดี NJ
เฮ้ยอะไรแกล้งๆนะ
อ๋อไม่มีอะไรฉันอยากกินข้าวแกงน่ะ
แน่ใจนะ
แน่สิ
โอเค
แกล้งเกิ้งอะไรไม่มี
ไว้หลบหน่อย
เอาโอเคโทษที
เฮ้ย
เอาละครับทุกคน NJ ยังไม่รู้ตัว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มวิธีที่ 1 กันเลย let's go เอาละวิธีแกล้งเพื่อนวิธีที่ 1 ขอตั้งชื่อวิธีแกล้งนี้ว่า ห้องลับภาพลวงตา ก่อนอื่นเราต้องหาบ้านดีๆสักหลัง เอาเป็นว่าผมจะใช้บ้านนี้แล้วกันนะ บ้านหลังนี้คือบ้านลุงกำนัน ไหนเป็นไงดูสิ โอ้เจ๋งแจ๋วเลย ทั้งความกว้างและความยาวเหมาะเหม็ง เพราะเราต้องใช้บ้านที่มีพื้นที่นิดนึง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการเคลียร์พื้นที่ออกก่อน แค่นิดหน่อยก็พอ เพราะว่าเราจะสร้างห้องลับขึ้นมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องวางกำแพงไว้ตรงนี้ อย่าลืมเหลือช่องไว้หนึ่งช่องเพื่อให้เราเดินผ่านด้วยล่ะ ชึบ ชึบชึบ เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ จากนั้นหยิบป้ายมา2อัน ติดเข้าไปตรงนี้ ต่อไปเราก็เอารูปภาพขึ้นมา นี่แน่แปะเข้าไปแบบนี้ก็จะได้ห้องลับขึ้นมา นี่แหละว่าทำไมมันถึงเรียกว่าห้องลับภาพลวงตา ดูเผินๆแล้วเหมือนว่าห้องนี้มีแค่รูปภาพ แต่จริงๆแล้วเราสามารถเดินทะลุรูปภาพได้แบบนี้ นี่เป็นไงเจ๋งใช่ไหมล่ะพะชืบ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 พอเข้ามาก็จะมีอีกห้องนึงเป็นห้องลับอยู่ด้านใน ซึ่ง NJ ไม่มีทางรู้แน่ เอาล่ะขั้นตอนต่อไปก็คือต้องโทรตาม NJ ให้มาที่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล NJ
ฮัลโหลว่าไงชิกกี้
พอดีว่ามีเรื่องรบกวนนิดหน่อยนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
มาหาที่บ้านลุงผู้ใหญ่หน่อย
โอ้ยได้เลยได้เลยฉันกำลังไปนะ
โอเค รีบมานะ เอาล่ะครับทุกคน NJ กำลังมาที่บ้านนี้ เราต้องรีบซ่อน เข้ามาแอบในนี้ เห็นไหม ยังไงยังไง NJ ก็หาไม่เจอ
เว้นเว้น เว้นมาแล้ววู้ เอ้ยฉี่เลยซะงั้นน่ะ เฮ้ยกลับรถก่อนเอาละจอดตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้ยฉันมาแล้ว บ้านนี้ใช่ไหมนะ ไหนมีเรื่องอะไรอ่ะ ฮะเอ้า เฮ้ยไม่เห็นมีใครเลยอ่ะแบบนี้มันหมายความว่ายังไงเนี่ยเอ๊ะหรือว่าฉันมาผิดบ้านอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยต้องโทรถามชิกกี้หน่อยแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล NJ ว่าไง
ฮัลโหลฮัลโหลชิกกี้อยู่ไหนอ่ะ
เอาก็อยู่บ้านผู้ใหญ่ไงล่ะ บอกให้มาไง
เอ้าเหรอ สงสัยฉันจะเข้าผิดบ้านนะสิเดี๋ยวฉันตามไปนะ
ให้ตายเถอะรีบมาเลย
ได้เลยโอ้ยก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่บ้านหลังนี้งั้นเหรอฉันว่าฉันก็จำไม่ผิดนะ ก็ถูกหลังแล้วนี่
มองหาอะไรอ่ะหนูเอ็นเจป่าทับดอกดอกหน้าบ้านลุงผู้ใหญ่อ่ะ
เอางั้นก็แปลว่าที่นี่บ้านลุงผู้ใหญ่ก็ถูกแล้วนี่ ไอ้ ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ ไม่มีทางนี้ก็ไม่มีอ๋อฮัลโหลฮัลโหลชิกกี้
NJ มาหรือยังเนี่ยรอนานแล้ว
เฮ้ยฉันก็อยู่บ้านลุงผู้ใหญ่เนี่ยแต่ไม่เห็นมีใครเลยอะ
หอยเธอเนี่ยนะ
อะไรกันเล่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยชิกกี้นายแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้โหเฉลยก็ได้เฉลยก็ได้ NJ ฉันอยู่ทางนี้เฮ้ย
เอาเฮ้ยว่าแล้วเชียวหน่อยแน่
โดนต้มแล้ว
นายเข้าไปแอบในนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเอ้ย
มันเป็นห้องลับ
เอ้ยชน
ไม่ใช่ตรงนั้น
เฮ้ยทางเข้าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
แบบนั้นแหละ
ที่แท้ก็แอบอยู่ในกำแพงโถ่เอ้ยฉันก็ตามหาตั้งนานแน่ สรุปแล้วมีอะไรหรือเปล่า
ฉันแค่แกล้งเธอเฉยๆแน่ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อ๋อหอยหน่อยแน่
NJ เธอโดนแกล้งแล้วเอาละครับทุกคนต่อไปวิธีแกล้งวิธีที่2ขอตั้งชื่อวิธีนี้ว่าห้องลับภาพลวงตาเวอร์ชัน2วิธีนี้เราจะกลับมาที่ห้องลับห้องเดิมที่เราสร้างไว้ในวิธีที่แล้วซึ่งเราจะไม่สร้างอะไรเพิ่มมากมายรูปและห้องลับจะยังอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปอยู่ข้างหลังห้องต่างหากล่ะถ้าหากว่าคุณใช้วิธีแรกไปกับเพื่อนของคุณแล้วแน่นอนว่าเขาต้องรู้ว่านี่คือห้องลับดังนั้นเขาจะต้องวิ่งตรงเข้ามาแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเจาะรูไว้ตรงนี้1อันจากนั้นก็เทลาวาปลอมลงไปพอเพื่อนของคุณเดินเข้ามาก็จะร่วงตกลงไปจ๋อม ฮ่าเป็นไงล่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนอันนี้ไม่ใช่ลาวาของจริงอันนี้เป็นลาวาปลอมเห็นไหมผมสามารถลงไปแช่ได้เลยแค่แกล้งให้ NJ ตกใจเล่นๆเฉยๆเอาแหละงั้นเรามาเริ่มแผนการที่2กันเลย
ตืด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 โอ้อ๋อเจ้าชิกกี้โทรมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลสวัสดี NJ
มีอะไรอีกฮะ
มาหาฉันที่บ้านผู้ใหญ่หน่อย
อะไรนะอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วแหละรอบนี้มีเรื่องจริงๆนะรีบมาเร็วเข้ารีบมาเร็วเข้า
เฮ้ยให้มันจริงเถอะเดี๋ยวก็โดนหลอกอีกจนได้ ไปก็ไปเฮ้ยเซ็งเลยกำลังตกปลาเพลินๆเลยไปละ แหวนเอียดเป็นไง สเต็ปการเบรกรถของฉัน เอาละไหนมีอะไรอีกฮัลโหลว่าไงชิกกี้เอ้าฮะอ๋อหอยชัดเลยฉันว่าแล้วว่านายต้องแกล้งฉันน่ะคงจะเข้าไปแอบในหลังรูปนั่นอีกแล้วล่ะสิมุกเดิมๆน่ะใช้กับฉันไม่ได้หรอกชิกกี้หน่อยแน่ ฉันรู้นะว่านายอยู่ที่เนี่ยเอ้ยเฮ้ยลาวาเฮ้ยร้อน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 เฮ้ย
<laughs> NJ มันไม่ได้ร้อนซะหน่อย
เอาฮะ ฮะ เอาไม่ร้อนนี่นะ
ไหนร้อนอะไรเล่าลาวาปลอม
ไหน
เธอโดนฉันต้มเข้าเต็มเปาเลย
ชิกกี้อีกแล้วเหรอ
ไปดีกว่า
เฮ้ยรอฉันก่อน
ไม่อยู่แล้ว
กลับมาก่อน
<laughs> ไปแล้ว NJ เธอโดนฉันแกล้งแล้ว
เฮ้ยโมโหจริงๆแต่ชิกกี้แกล้งฉันได้ทั้งสองรอบเลยนะ ฉันต้องเอาคืนซะบ้างแล้ว ทำไงดีวะจริงสิ นึกออกแล้วฉันจะไปซื้อ skin ชุดต้นไม้จากลาวาด้า แล้วก็เอามาพลางตัวแกล้งชิกกี้พอชิกกี้โผล่มาฉันก็จะ jump scare ซะเลย ฉลาดชะมัดเลย ฮะชึบ เรียบร้อยโอ้โหเหมือนสุดๆถ้าเป็นแบบนี้ชิกกี้จับไม่ได้ชัวร์ เอาละลองโทรหาเจ้าชิกกี้หน่อยดีกว่า
ฮัลโหล
ชิกกี้มาหาฉันหน่อยสิ
เอ๊ะอะไรเหรอ
ฉันเด็ดผลไม้ไม่ถึงอ่ะที่เดิมนะ
อ๋อเก็บผลไม้ได้เลยเดี๋ยวฉันไป
เรียบร้อยเสร็จโจรชิกกี้
ลาลาลาเก็บผลไม้อย่างนั้นเหรอที่เดิมเอ๊ะ NJ อยู่ไหนล่ะบอกให้ฉันมาเจอที่เดิมไม่ใช่เหรอแล้วเจ้าตัวไปไหนล่ะเนี่ยเอ๊ะหายไปไหนล่ะเนี่ยหรือว่ากลับบ้านไปแล้วนะแต่ว่ารถยังอยู่นี่อยู่เลย นัดฉันมาเจอที่เดิมก็นี่ที่เดิมไงแล้วตัวเองไปไหนล่ะเนี่ย NJ เข้ามาในป่าหรือเปล่า NJ NJ เอ๊ะเหมือนจะไม่อยู่แฮะแต่ก็ไม่น่ากลับไปทั้งที่ทิ้งรถไว้ตรงนี้นี่นาเล่นอะไรของเขานะ
เฮ้ยชิกกี้
เฮ้ เอ๊ะเมื่อกี้นี้เหมือนได้ยินเสียง NJ มาจากทางนี้นี่นะ เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยผีต้นไม้
เป็นไงโดนแกล้งบ้างเป็นไงล่ะ
เฮ้ย NJ เหรอเล่นอะไรเนี่ย
นี่น่ะเหรอชุดพลางตัวยังไงล่ะ
เฮ้ยพลางตัวอย่างนั้นเหรอนี่เธอเอาคืนสินะ
ก็ใช่นะสิจะไม่ยอมโดนแกล้งคนเดียวหรอก
หน่อยแน่บังอาจมากกลับมานี่นะ
เงยไปดีกว่าละนะละละ
หยุดนะกลับมานี่เลย
ตามมาเลยสิตามมาเลยฮู้ เฮ้ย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  เอาล่ะชิกกี้น่าจะยังตามมาไม่ทันนะฉันจะเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วพลางไปกับถนนเพื่อแกล้งชิกกี้อีกรอบหนึ่งป๊าปามเป็นไง โอ้โหเนียนสุดๆไปเลยนะเนี่ย เอาล่ะเฮ้บ แค่นี้ก็เนียนสุดๆไปเลย เนียนขนาดนี้แต่ชิกกี้แยกไม่ออกแน่นอน
หน่อยแน่ NJ มาแกล้งกันได้นะอ๋อทิ้งมอไซค์ไว้ตรงนี้ก็เสร็จฉันนะสิไม่ต้องวิ่งตามให้เหนื่อยขี่มอไซค์ตามเลยเร็วนักใช่ไหมรอฉันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเคยได้ยินเปล่าชิกกี้เด็กแว้นเอาละตามแล้วนะ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียง NJ เลย
ชิกกี้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
นายเหยียบขาฉัน
นั่นมันอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านหลัง
โอ๊ยเจ็บอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วผีหลอกกลางวันแสกๆไปดีกว่า
เจ็บใจแล้ว
เอเลี่ยนบุกช่วยด้วย
ไอ้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
เอาละวิธีแกล้งเพื่อนวิธีต่อไปขอตั้งชื่อวิธีนี้ว่าหลุมพรางที่มองไม่เห็น ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างบ้านหลังเล็กๆขึ้นมาก่อนหนึ่งหลังแบบนี้จากนั้นให้เราเปลี่ยนพื้นเป็นพื้นไม้ให้หมดแต่เหลือบล็อกรอบๆตรงกลางไว้แบบนี้ชึบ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 ขุดเลยขุดเลยใส่พื้นไม้ลงไปแบบนี้แต่เหลือช่องตรงกลางไว้หนึ่งบล็อกจากนั้นก็เริ่มขุดหลุมลงไปได้เลยแบบนี้แบบนี้เอาแหละฉันว่ามันยังลึกไม่พอจะขุดลงไปลึกอีกสักหน่อยแล้วกันนะขยายให้มันเป็นห้องเล็กๆโอเคพอได้ห้องแบบนี้แล้วใส่ตัวอะไรก็ได้ที่เพื่อนของคุณไม่ชอบลงไป สำหรับ NJ ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละ Silverfish จากนั้นก็ถึงไฮไลท์ของวิธีนี้แล้วนั่นก็คือจะปิดหลุมพรางแต่เราจะปิดยังไงล่ะเหรอเจ้านี่มันเรียกว่า Ghost Block หรือก็คือบล็อกลวงตานั่นเองมันจะทำการเลียนแบบหน้าตาของบล็อกข้างๆซึ่งถ้าเราวางข้างๆบล็อกไม้มันก็จะกลายเป็นบล็อกไม้แต่ว่าสิ่งพิเศษของมันก็คือมันจะไม่สามารถเหยียบได้ถ้าเราเหยียบมันเราจะทะลุลงไปเลยแบบนี้ฮึบเห็นไหมเห็นไหมเจ๋งใช่ไหมล่ะและนี่แหละหลุมพรางที่มองไม่เห็นต่อไปแน่นอนว่าเราจะต้องล่อ NJ ให้มาติดกับดักช่วงนี้ NJ ชอบขโมยเค้กคนอื่นกินต้องดัดนิสัยซะหน่อยเอาเค้กมาวางไว้แบบนี้แล้วเขียนว่าห้ามกินเอ๊ะไม่เอาไม่เอาเอาว่าห้ามแตะดีกว่าห้ามแตะเค้กก้อนนี้แบบนี้เรียบร้อยเพียงเท่านี้ถ้า NJ เดินมาเจอเค้กก้อนนี้แล้วพยายามจะกินมันหรือจะแตะมันก็จะร่วงลงมาแบบนี้แล้วก็จะเจอกับ Silverfish เอาละเสร็จแน่ NJ
มาโยกาเตดีกับฟ้ารักพออ๋อฮะ ได้กลิ่นแปลกๆใช่เลยกลิ่นแบบนี้เค้กชัดๆเลยอยู่ไหนนะอ๋อเฮ้ยนั่นมันเค้กนี่นะ เค้กเฮ้ยเฮ้ยเค้กหอมหอมเฮ้ย อ๋อมีป้ายเขียนไว้ตรงนี้ด้วยแฮะเขียนเอาไว้ว่าห้ามแตะงั้นเหรอ แต่ไม่มีใครอยู่แถวนี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเค้กจ๋าเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่า จะไม่ขโมยกินเค้กอีกแล้ว ตายอีกแหละ
เอาละครับทุกคนวิธีแกล้งเพื่อนวิธีต่อไปขอตั้งชื่อว่ากับดักที่ไม่สามารถออกได้ วิธีสร้างกับดักอันนี้ก็เหมือนที่เห็นด้านหลังเลยง่ายๆดูแล้วทำตามกันเอานะครับด้วยความที่ว่า NJ ยังไม่เลิกนิสัยขโมยเค้กคนอื่นกินเราจะใช้เค้กเป็นตัวล่อเหมือนเดิมโดยกับดักนี้จะทำงานเมื่อมีคนเข้าไปข้างในแล้วคนที่เข้าไปข้างในจะไม่สามารถออกมาได้จากนั้นเราจะติดป้ายล่อ NJ มาบนป้ายจะเขียนว่าเค้กแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าอันเดียวไม่พอเราจะต้องติดหลายๆอันให้ NJ ตะบะแตกถ้าเห็นคำว่าเค้กเยอะๆ NJ ต้องอดใจไม่ไหวแน่เอาละกับดักอยู่ตรงนู้นเท่านี้ก็เป็นอันเซตถ้าเกิด NJ คิดจะขโมยโดนแน่
ไปเลยโคโค่วู้อ๋อป้ายเหรอ เฮ้ยป้ายที่เขียนว่าเค้กเฮ้ยทำไมมีป้ายเขียนว่าเค้กตรงนี้ แต่พอสังเกตดีๆตรงนั้นก็มีนี่นะเฮ้ย ป้ายเค้กป้ายเค้ก เฮ้ยมันเขียนว่าเค้กจริงด้วย โอ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็มี เค้กเฮ้ย นี่ก็เค้กหมายความว่าอย่างไงกันเนี่ย น่าสงโอ้ my gosh มีใครเอาเค้กมาวางไว้แถวนี้ซะด้วยเขียนป้ายนำทางมาแบบนี้คงหมายความว่ากินได้สินะโอ้เมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรแวบๆเอ้ยช่างมันเถอะเอาล่ะเค้กจ๋า หอยอร่อยอ่ะ เค้กช็อกโกแลตของโปรด อิ่มแล้วไปขี่วัวเล่นต่อดีกว่าเฮ้ยโอ้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเฮ้ย หมายความว่ายังไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะออกไม่ได้นะ ไม่หรอกไม่หรอกลองอีกทีลองอีกทีเฮ้ยเฮ้ยชัดเลยเฮ้ย เฮ้ย โดนอาลิสงเค้กอีกแล้ว ออกไม่ได้อะจะไม่กินเค้กอีกแล้ว
เอ๊ะ NJ หายไปไหนนะ วันนี้เป็นเวรเฝ้าหมูของ NJ ไม่ใช่เหรอ ต้องคอยมาดูแลคอกหมูสิ แต่เจ้าตัวไปไหนกันนะ หน่อยแน่ หมายความว่าแอบไปอู้ที่ไหนแน่เลย ครั้งที่แล้วก็แบบนี้แอบไปนอนกลางวันที่ไหนสักที่หนึ่งไม่ได้การต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว NJ อยู่ไหนกันนะอ๋อนั่นไงก้อนสีฟ้าๆนอนอยู่ตรงนั้นแหมนอนหลับสบายเชียวนะ อากาศก็ดีแสงอาทิตย์อ่อนๆ ต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้วว่าไม่ควรอู้งานมานอนกลางวัน
เค้กก้อนใหญ่
เอาแหละวิธีนี้ก่อนอื่นเราจะต้องสร้างนั่งร้านขึ้นไปให้มันสูงๆก่อนเลย แบบนี้ โอ้สูงได้อีกสูงได้อีกสร้างอีกสร้างอีกสร้างอีก
ๆฟี เฮ้ยป้าเตี๋ยมมาขอเค้ก3ก่อน
ว้าวสูงประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วแฮะ หน่อยแน่นอนหลับฝันดีเชียวนะ ต่อไปพอเราสร้างเสร็จแล้วเราก็เอาเบ็ดตกปลาเกี่ยวที่ NJ ไว้ ปีนขึ้นมาสูงๆแล้วก็ดึง NJ ขึ้นมา และ NJ ก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ ฮิฮินอนหลับให้สบายนะ NJ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย โอ้โหดูสิยังหลับอยู่เลย แต่อีกไม่นานก็คงจะตื่นแล้วแหละ เอาแหละไปเฝ้าคอกหมูแทนซะหน่อยดีกว่า ฮิฮิโชคดีนะ NJ
โอ้ยแสบตาจังไอ้ อ๋อ ฮะเฮ้ยว่าแล้วเชียวว่าทำไมแสบตาทำไมฉันไม่อยู่บนนี้ได้ล่ะเนี่ย โอ้โหยโดนแกล้งอีกแล้วเรา อย่างสูงเลย แบบนี้ไม่สูงไปหน่อยเหรอเฮ้ยแล้วจะลงยังไงล่ะเนี่ยปีนไม่เป็นกระโดดมาเลยละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเลยดีนะลงบนพุ่มไม้อะไม่อย่างนั้นฉันตายไปซะแล้ว ต่อไปคงแอบงีบไม่ได้แล้วสิ เฮ้ยไปเฝ้าหมูดีกว่าไม่อู้แล้วเจ้าหมูเจ้าหมูเฮ้ยไปเฝ้าหมูเฝ้าหมู เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วชอบกันหรือเปล่า
สนุกไหม
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วช่วยกันแชร์ไปเยอะๆเลยนะ
ใช่ใช่
ใครอยากให้มีคลิปแกล้งแบบนี้อีกให้พิมพ์คำว่าแกล้ง
แกล้ง NJ ใช่แล้ว
NJ แกล้งอ๋อเดี๋ยวนะ บทนี้มันคืออะไรอะชิกกี้
อ๋อ
เดี๋ยวสคริปต์ที่ว่าแกล้ง NJ นี่คืออะไรหรอ อ๋อเข้าใจแล้วที่วันนี้ไม่ได้บอกฉันว่าจะอัดวิดีโอเนี่ยก็เพราะว่าจะมาอัดวิดีโอแกล้งฉันที่นี่ใช่ไหมเนี่ยฮะ หน่อยแน่ชิกกี้
คือว่า
นายนี่มั นน่าโมโหจริงๆ
คือ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยไปไหนเฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ยชิกกี้
ว่าไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วยาย โทษทีนะ NJ ไปแล้วบ๊ายบาย
หน่อยแน่